สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆน้องๆน้าๆตกปลาทุกท่านนะครับ เดี๋ยววันนี้ จะมา test action การออก action ของตัวกบจั้มน้าเจนรุ่นไก่จ๋านะครับ ตัวนี้ นะครับ เป็นพี่เจนเนี่ยเขาเหลาไม้เองทำเองนะครับ เป็นงานฝีมือนะครับอ่ะเดี๋ยววันนี้จะมาดูว่า action มันออกไง แล้วทำไมปลาถึงไม่ระแวงกัดได้ง่ายนะครับผม โอเคเริ่มเลย หมุนเรื่อยๆนะครับ ไม่เร็วมากแล้วก็ไม่ช้ามากกลางๆ ไม่ต้องมีการกระตุกปลายคันหรือว่าอะไรทั้งสิ้นนะครับ หมุนธรรมดาเลย นะครับ กบก็จะออก action เลยนะครับ ตัวกบน่าจะตีน้ำแล้วจะมีเสียงดังจับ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 นะครับ นะฮะ เดี๋ยวให้ดูอีกรอบหนึ่งนะครับ เดี๋ยวให้ดูอีกรอบหนึ่งนะครับผม เนี่ยนะฮะ ตัวกบจะ ตีกับน้ำลากธรรมดา อย่าช้าไปแล้วก็อย่าเร็วไปนะครับ ธรรมดา แล้วจะมีเสียงฟังดีๆนะ อย่างนี้นะครับ แล้วไอ้จุดเด่นของตัวนี้นะครับ ก็คือ ถ้าเป็น เหยื่อปลอมส่วนใหญ่เนี่ยนะครับ มันจะจมน้ำแต่ตัวเนี้ยมันจะลอยน้ำแต่มาดูว่ามันลอยน้ำ ดูนะ ดูนะครับอ่ะผมปล่อยเอ็นย่อน เห็นไหมครับ เห็นปะ ตัวเหยื่อมันจะลอยน้ำสมมติว่าเราทำเหยื่อขาดอยู่ข้างหน้าอะไรเงี้ย มันก็จะไม่จมหายนะครับ มันก็จะลอยน้ำอยู่อย่างนี้ นี่ อันนี้ก็เป็นข้อดีของมันนะครับลอยเหยื่อน้ำหนัก กลางๆไม่เบาแต่ก็ไม่หนักไปแต่ว่าลอยน้ำนะครับผมนะง่าย อันนี้พี่เจเขาเหลามาเองทำเอง ก็คือถ้าใครจะสั่งจะใช้เนี่ยนะครับอยากได้ติดกล่องเนี่ย ต้องสั่งล่วงหน้าแล้วก็จะทำให้ประมาณ 5-7 วันก็จะได้นะครับผม ราคาไม่แพงนะสอบถาม F ได้นะครับผม ลองดูนะฮะ กบจั้มน้าเจนรุ่นไก่จ๋าครับ โอเค